สวัสดีค่ะทุกคน Sayrung มาอัดคลิปภาคต่อของการสร้างรางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองข้ามแยกรัชดาลาดพร้าวนะคะ ตรงนี้ Sayrung ยืนอยู่ที่แยกรัชดาลาดพร้าว ซึ่งตอนนี้รถไฟฟ้ากำลังติดรถไฟกำลังเออรถกำลังติดสี่แยกไฟแดงกันอยู่นะคะ ซึ่งซึ่ง Sayrung จะให้ดูว่าตรงนี้เขามีนั่งร้านถูกไหมอันนี้นั่งร้านแล้วก็มีเสา แล้วก็มีนั่งร้านเห็นปะคะเขามีนั่งร้านค่อม ค่อมแบบชิดกับตัวสะพานข้ามแยกรัชดาลาดพร้าวเลยนะ แล้วก็มีตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยก็จะเป็นเพจ ตู้คอนเทนเนอร์อยู่ตรงกลางเอาไปตั้งกลางถนนเลยนะ ตั้งกลางถนนรัชดาลาดพร้าวเนี่ยค่ะ อันนี้มันเป็นสะพานถนนถูกไหมตู้คอนเทนเนอร์สีฟ้าเนี่ยอยู่ตรงกลาง แล้วเขาก็จะมีตัว ตัวรางล้อค่ะ ตัวรางล้อมารองรับในการสร้างเห็นปะ ตัวนี้เขายังสร้างไม่เห็นไหมตัวนี้เขากำลังสร้างกันอยู่เห็นไหมอันนี้คือรางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองอ่ะเห็นปะ อ่า นี่เราจะให้เห็นว่าเขาสร้างกันประมาณเนี้ย ซึ่ง Sayrung ก็ไม่ใช่ช่างหรอกนะ แต่อธิไหมเราถ่ายทำแล้วก็อธิบายจากสิ่งที่เราเห็น เพราะมันเป็นสิ่งที่ตะการตามากๆเลยอะ ซึ่งคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็จะไม่ได้เห็นถูกต้องไหมอันนี้คือการที่เราแชร์ออกไปเพื่อเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสเห็น อ่าเนี่ยค่ะ Sayrung จะซูมให้ดูเนี่ย อันนี้มันเป็นถนนเห็นไหมคะ นี่มันเป็นถนนสะพานข้ามแยกรัชดาลาดพร้าว แล้วก็อันนี้เขาก็จะมีอุปกรณ์ช่วยในการสร้างสร้างรางรถไฟฟ้าข้ามสะพานข้ามแยก ซึ่งสะพานข้ามแยกเนี่ย ก็มีการเปิดใช้งานปกติเลยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งตรงนี้เขาก็ก่อสร้างไป อ่ะ ซูมให้ดูแล้วเนาะ เอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็นภาพที่เราได้มีโอกาสเห็นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ขนส่งมวลชนขนาดใหญ่ ซึ่งซึ่งถ้าเราไม่แชร์ออกไปเนี่ย คนที่ไม่ได้มีโอกาสอยู่ตรงนี้ก็จะไม่ได้เห็นการที่ Sayrung แชร์ก็เพียงเพื่ออยากให้ได้มีโอกาสเห็นว่า เออ มันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะ อะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคนะ ลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ